สวัสดีค่ะ ชื่อแอลนะคะกมลทิพย์แขกเพลงค่ะ เรียนจบคณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการธุรกิจการบิน ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัท OCS Cargo ค่ะ ตำแหน่งงานของพี่นะคะก็คือ Data Export Office ค่ะ เป็นการส่งออกค่ะ ส่งออกสินค้าค่ะ ส่งออกทั้ง doc และพัสดุ การส่งออกเนี่ยมันก็จะแบบเราทำเก็บข้อมูลนะคะทำข้อมูลเพื่อที่จะไปส่งขึ้นเครื่องค่ะ ต้องมี 2 ข้อนะคะ ก็คือบุคลิกภาพแล้วก็ภาษาค่ะ บุคลิกภาพของเราคือต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ2ก็คือภาษาโลจิสติกอะค่ะ มันจะมีศัพท์เฉพาะของเขาแบบมากมาย แต่มันก็แบบไม่ได้ยาก เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ในงานนั้นได้ค่ะ อุ้ยได้เลยค่ะ ต้องบอกเลยนะ ได้เลยค่ะ ก็คือตอนเราสากิจนะคะ เราก็เลือกที่สิ่งที่เราชอบ เราก็เลยไปเห็นบริษัท OCS นะคะ ตอบโจทย์เราค่ะ เป็นสิ่งที่เราชอบ แล้วก็เป็นงานออฟฟิศที่ทำงานแบบได้หยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบอุ้ยมันดีกับเรา แล้วก็ทุกอย่างมันโอเค เราก็เลยตัดสินใจที่แบบต้องไปสมัครแล้ว เขาก็นัดสัมภาษณ์ พอสัมภาษณ์ผ่านเราก็แบบโอ้โคตรดีใจเลยอะตอนนั้นแบบอุ๊ยเราไม่ต้องแบบต้องไปหางานหลายๆเดือนนะคะ สมัครที่แรกเราก็แบบประสบความสำเร็จเลยอะมันดีมากเลยค่ะ แน่นอนค่ะ คิดว่ามันเป็นเพราะเรียนที่นี่ด้วย เพราะอาจารย์ support เราเต็มที่เหมือนแล้วถ้าเราไม่รู้อะไรอะค่ะ อาจารย์ก็แบบแนะนำเราแบบว่าเรซูเม่อาจารย์ก็จะแบบดูให้ถ้าเราแบบไม่มั่นใจเราก็ไปบอกอาจารย์คะหนูไม่มั่นใจอย่างนี้นะคะ อาจารย์ก็จะแบบปรับของเราให้หรือว่าดูให้ทุกๆอย่างบุคลิกภาพอะไรอาจารย์ก็จะแบบบีบให้เราว่าต้องทำแบบนี้อย่างนี้ค่ะ ก็คือดีมากเลยกับ SPU ของเราอะค่ะ มีแน่นอนค่ะ ตอนสมัยเรียนนะคะเป็น staff ใช่ไหมคะก็ทำงาน staff ร่วมกับสาขาอื่น แล้วก็แบบเรารู้จักหลายสาขามาก อาจารย์แบบ support เรามาก เพราะเราก็ทำงานช่วยคณะ เราก็แบบรู้จักเพื่อนหลายสาขา เรียนด้วยกันมันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นก็ว่าได้เลยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกนะคะไม่มีความมั่นใจเลยอะแต่พอเรามาเรียนที่เนี่ยอาจารย์ก็จะผลักดันเราว่าไปเต้นสิอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเราต้องทำเหรอรับไมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราทำมันอะเราทำมันได้อะเราไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราไม่เคยทำเลยอะเราก็มาทำได้ที่นี่อะค่ะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้ขนาดนี้พอมาอยู่นี่ก็คือเจอสังคมที่มันทำให้เรากล้าขึ้นนะคะหนึ่งนะคะ ห้องสมุดคือชอบมาแบบนั่งห้องสมุดที่นั่งแบบเยอะแยะมากมาย มาอ่านหนังสือมาติวกับเพื่อน หรือว่าแบบมาดูหนังห้องสมุดเนี่ยเป็นสิ่งที่ชอบมากเลยค่ะ สิ่งที่สองนะคะคือรถไฟฟ้าค่ะ คือเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกอะค่ะ ไม่รู้ว่าต้องนั่งรถเมล์สายอะไร ก็เลยต้องนั่งรถไฟฟ้าไปไหนก็สะดวกค่ะ อย่างเช่นไปเซ็นทรัลอะไรเงี้ยคือแบบสะดวกมากๆเลยค่ะ ถ้าน้องๆกำลังตัดสินใจอยู่ ก็ให้เลือกดูมหาลัยศรีปทุมนะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ มันมีหลายคณะแล้วก็หลากหลายสาขามากเลยที่ให้เราดูอะค่ะสำหรับพี่นะคะ พี่มองว่าถ้าเราเลือกในสิ่งที่ชอบ หรือว่ามันใช่ทุกอย่างมันก็จะออกมาดีค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ พี่เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ